ดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ค่ะ ป้าออก็อยู่กับบ้านก็เล่นกับต้นไม้นะคะ แต่วันนี้สิ่งที่ป้าออ จะเล่นแก้ไขก็คือดอกบัวดินนะคะ หลายคนค่ะ ที่ บ่นตลอดเลยว่าดอกบัวดินทำไม มันไม่ออกดอกสักทีหนึ่ง ทำไมใบมันเหลืองค่ะ ค่ะ เห็นบัวดินป้าออไหมคะ ใบเหลืองค่ะ ป้าออก็ตัดแล้วก็ออกมาเหลืองอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าออจะแก้ปัญหาดอกบัวดินที่ใบเหลือง ดอกบัวดินที่เหลืองแล้วก็ไม่ออกดอกอีกเลยนะคะ เนี่ยป้าออจะแก้ปัญหาค่ะ ปัญหาของป้าออก็คือนอกจากใบเหลืองแล้ว พอมันเหลืองแล้วแทนที่มันจะแตกเขียวนะคะ ใบมันหดเลยค่ะ ใบมันหดหายเหมือนกระถางเนี่ยหดหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นป้าออจะแก้ปัญหาด้วยการ ตัดใบ นะคะ ด้วยการตัดใบทิ้งนะคะ ตัดใบทิ้ง นะ ป้าออจะตัดใบทิ้งเลยค่ะ ตัดให้ถึงดินเลยนะคะ ตัดให้ถึงดินเลย ตัดจะใช้มีดใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ได้ทางนั้น ตัดใบทิ้งเลย ตัดมันตัดมัน ตัดใบทิ้งให้โกนเลยให้ถึงดินเลยค่ะ เมื่อเราตัดใบทิ้งแล้วนะคะอย่าไปเสียดายค่ะ เราปลูกใหม่ก็เอาต้นหัวมันที่อยู่ในดินนี่แหละค่ะ เอาออกมานะคะ แล้วก็ปลูกใหม่ให้เขาขึ้นใหม่ ให้เขามีชีวิตใหม่ว่างั้นเถอะนะคะ ค่ะปลูกใหม่เนี่ย บางคนถ้าไม่ปลูกใหม่ก็ ปล่อยให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันปลูกมานานแล้วและก็ขึ้นขึ้นเมื่อไหร่ ใบเหลืองทุกที อันนี้ต้องต้องปลูกใหม่แล้วค่ะ แต่พอเราปลูกใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่ามัน มันจะนานนะคะ พอมันแตกใบขึ้นมาบางทีมันมีดอกพร้อมไปเลยค่ะ ค่ะเนี่ยป้าออตัดเสร็จแล้ว นะคะป้าออตัดเสร็จแล้วป้าออก็จะคว่ำ นี่เทเลย ปลูกใหม่มันเลย ยกกระถางเลยนะคะ เอาออกหมดหมดเลย ปลูกใหม่มันไปเลย ยกกระถางมันออกไป เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย นี่คือรากของดอกบัวดินที่มันอยู่ข้างล่างอย่างหนาแน่นนะคะ เราไม่ต้องเสียดายค่ะ เราปลูกใหม่ และดีไม่ดีเราก็สามารถกระจาย หัวมันไปได้หลายกระถางด้วยนะคะ เราก็ปลูกใหม่ เมื่อเราปลูกใหม่เราก็จะต้องแทะ นะ เราก็จะต้องเอาหัวมันออก เนี่ยนะคะ นี่หัวมันนะคะ เยอะมาก นะคะ เราก็เอาหัวออก เอาหัวออกแล้วเราก็ตัด นะคะ ตัดใบเนี่ยให้ถึงค่ะ ตัดใบให้ถึงให้ถึงเลยค่ะ แล้วก็ตัดราก นะคะ ตัดราก ตัดใบตัดราก เยอะเยอะเยอะมากนะคะ เราก็ตัดเมื่อกี้เราตัดจากบนดินนะคะ แต่ตอนนี้เราเทออกมาแล้ว เราก็ตัดราก นะคะ ตัดราก ส่วนใหญ่พ่อค้าที่เขาทำขายนะคะ เขาก็อย่างเงี้ยนะคะ ส่งไปให้ลูกค้าปลูก หรือก็บางครั้งเขาก็แยกเป็นหัวหัว แล้วก็นับหัวขายอะค่ะ ค่ะ เนี่ยกระถางนี้เยอะมากนะคะ หลายร้อยเชียวละค่ะนะคะ หลายร้อยเม็ดนะคะ เราก็เอาออกมา เอาออกมา เห็นไหมคะ รากยาวมาก นะคะ มันก็อาจจะมีเชื้อ เชื้อโรค นะคะ ที่ทำให้ใบมันเหลืองนะคะ เราก็ตัดมันอีก ตัดให้ ให้โกลนเลย ตัดอย่าให้เหลือเลยค่ะ แล้วก็ตัดราก นะคะ การแก้ปัญหา ของดอกบัวดิน ที่มันมีใบเหลือง แล้วก็ไม่ออกดอก แตกใบขึ้นมาทีไร พอเขียวก็กลายเป็นเหลือง เหลืองแล้วก็แห้งนะคะ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะออกดอกได้ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ รื้อใหม่ค่ะ รื้อใหม่เลยนะคะ เอาออกมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็ตัดรากนะคะ รากเขายาวมาก แล้วก็ตัด เนี่ย การปลูกใหม่มันดียังไงนะคะ หนึ่ง ดินที่เราปลูกก่อนหน้านี้เนี่ย ความที่ปลูกไว้นาน ดินมันก็จะแน่นนะคะ โอกาสที่ออกซิเจนจะเข้าไปในดินถึงรากเนี่ยค่ะ มันก็น้อย ค่ะ เมื่อมันน้อย บัวดินก็จะไม่งาม ไม่ออกดอก แต่ถ้าเรา รื้อเขาใหม่ ตัดเขาใหม่ ปลูกเขาใหม่ อากาศมันก็ย่อมเข้าไป ใหม่ได้นะคะ ในดินเพราะดินมันไม่แน่นนะคะ อากาศก็สามารถเข้าไปได้นะคะ ค่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหา ของดอกบัวดินที่เป็นสีเหลือง หรือไม่เป็นดอก แตกยอดออกมาแล้วเป็นสีเหลืองไม่ออกดอก แก้ปัญหาก็คือ ขุดออกมาให้หมดเลย แล้วก็ตัดรากใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่ ตัดใบตัดรากใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่เท่านั้นเองนะคะ ประเดี๋ยวป้าออจะให้ดูว่าหลังจากที่ป้าออ เอาออกจากกระถางเก่าแล้วนะคะป้าออปลูกในกระถางนะคะ เพราะที่ดินไม่พอนะคะ ก็ปลูกในกระถางว่าขณะที่เขาเป็นดอกนี่สวยอย่างไรนะคะ มันมีแต่ดอกสวยอย่างไร นะคะ แล้วก็เดี๋ยวป้าออก็ เมื่อตัดวิธีการเสร็จแล้วป้าออจะปลูกใหม่ให้ดู แล้วก็ต้นที่เขาแตกขึ้นเป็นอย่างไร และก็ออกดอกแล้วเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะคะ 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 ว่าทีละ ทีละอันก็ได้หรือทีละกระจุกก็ได้ค่ะ ถ้าตัดทีละกระจุกก็อย่างเนี้ย ตัดทีละกระจุกก็ได้ จะได้มีดินติดไปบ้างค่ะ จะได้มีดินติดไปด้วย
ต่อไป มาดูขั้นปลูกของป้าออนะคะค่ะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆ ใช้ดินทั่วไปที่เขาขายอยู่นะคะมาปลูกค่ะ
อ่าแต่ป้าออจะใช้ เนี่ยขุยมะพร้าวอะค่ะ รองก้นกระถางไปหน่อยหนึ่ง นะขุยมะพร้าวก็อาจจะแช่น้ำไว้ก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะก้นกระถางมันมีรูใช่ไหมคะ พอมีรูบางทีดินเนี่ยค่ะ มันก็จะร่วงหมด ป้าออก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยรองก้นนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้เก็บน้ำได้เก็บความชุ่มชื่นนะคะ ป้าออก็ดินใส่ ก็ดินเดิมนี่แหละค่ะ ดินที่ป้าออเอาจากกระถางเดิมนี่แหละค่ะ ใส่ไป นะคะ แต่ถ้า เพื่อนๆไม่มีก็เอาดินถุงที่ขายทั่วไป หรือดินที่เราขุดเอาแถวบ้านเราก็ได้ ถ้าเราข้างๆบ้านเรามีดินนะคะ ป้าออก็ใส่ ใส่ดินค่ะ ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปเลย ใส่ดิน ใส่ดิน ตอนนี้ค่ะใส่ดินค่ะ ใส่ดินแล้ว ก็ตบตบให้มัน แน่นนิดเดียว แน่นนิดเดียวนะคะ ตบให้มันแน่นนิดเดียวค่ะ ตบให้มันแน่นนิดเดียว พอเต็ม เต็มอะไรอะเต็มกระถางนะคะ ป้าออใช้กระถางแบน กระถางบานนะคะ บานหน่อย เพราะว่า กระถางบานเสร็จ พอบานเสร็จป้าออก็เอา เนี่ยค่ะ ที่เราแกะออกเมื่อกี้ค่ะ วาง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 นะคะ วางกดกดนิดหนึ่ง วางไปเถอะนะคะ ธรรมชาติของเขา เดี๋ยวเขาก็ หารากเองนะคะ วางเอาหัวขึ้น จะเอาหัวขึ้น จะเอาหัวขัดตะแคงก็ได้ค่ะ วาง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  ปักไปให้ทั่วทั้งกระถางนะคะ ค่ะ เนื่องจากกล้องมันไกลหน่อยค่ะ แต่ก็คงนึกภาพออก เราวางให้ทั่วทั้งกระถางนะคะ เอาเม็ดเนี่ย เอาหัวมันเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เรา ที่เราตัดเก็บไว้ทีละสองหัวที่มันคู่กันก็ได้ค่ะ วางกระจายให้ทั่วเต็มทั้งกระถางอะค่ะ ถ้าเราต้องการดอกเยอะๆไฟเร็วๆ มันก็จะมา ต้นมันก็จะมาเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเรามีเม็ดน้อยเราก็กระจาย เดี๋ยวเขาก็ มาเองค่ะ หัวเขาจะมาเองนะคะ ค่ะ ปลูกกระจายไปให้ทั่วทั้งกระถางเลย โปะไปให้ทั่วเลยค่ะ ปักปักวางวางนะคะ วางแค่นี้วางวางแล้วป้าออก็ไม่ทำอะไรมากป้าออก็จะเอาดินมาโรยหน้าทับอีกทีหนึ่งนะคะ โรยพอพอเป็นพิธีนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ เนี่ยเหลือเฟือนะคะ เราก็สามารถเอากระจายไปที่กระถางอื่นได้อีกด้วยค่ะ เหลือเฟือเลย เหลือเฟือนี่ก็เต็มกระถางแล้ว อ่าพอละ เอาไว้ปลูกกระถางอื่นบ้าง พอแล้วพอแล้ว หลังจากนั้นป้าออก็เอาดินโปะหน้าเลยนะคะเอาดินโปะหน้าอีกรอบหนึ่งโปะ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 บางๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็โผล่แตกแตกโผล่มาเองค่ะโปะบางๆเดี๋ยวก็โผล่มาเองนะเสร็จแล้วก็รดน้ำพอเสร็จแล้วนะคะกลบกลบกลบพอผิวๆมันนะให้มันนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แล้วป้าออก็จะรดน้ำอ้าวเดี๋ยวเอากระถางรดน้ำสักหน่อยถางมารดน้ำสักหน่อยค่ะอืมรดน้ำค่ะรดน้ำมันเลย พอรดน้ำแล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้ เดี๋ยวก็ป้าออจะให้ดูกระถางที่ป้าออทำเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เราก็ไปไว้ คือมันชอบแดดหน่อยๆนะคะ มันชอบแดดนะคะ ดอกบัวดินเขาชอบแดดนะคะ ชอบแดด ส่วนกระถางนี้นะคะ ที่ป้าออปลูกแล้วเมื่อวานซืนที่แบ่งไปแล้วเมื่อวานซืนค่ะ ก็เริ่มแตกใบแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็ปลูกเหมือนกันนะคะค่ะ ก็เริ่มแตกใบ แล้วก็มาลุ้นว่าเขาจะแตกดอกเมื่อไหร่นะคะ เริ่มแตกใบแล้วแค่สองวันเองค่ะ แต่ขนาดนี้แล้วนะคะค่ะ ไม่ยากนะคะ การที่จะเลี้ยงดูบัวดินนะคะ ก็ให้โดนแดด ให้น้ำบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ พอถึงหน้าแดดหน้าฝนมันลงตัวเหมาะสม เดี๋ยวมันก็ออกมีเต็มเลยค่ะ เต็มสะพรั่งเลยนะคะ เดี๋ยวป้าออจะให้ดูที่มันออกดอกแล้วนะคะค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะป้าออก็ฝากกดติดตามนะคะ หรือกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีนะคะ ค่ะ เรามาดูชมบัวดินที่มันบานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บายบาย บายบาย บายบายกับป้าออ บายบาย
<laughs>